ไอ้พวกค่ายรถยุโรปหรือที่เราเข้าใจคนว่ามันเป็นค่ายรถหรูหราทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเดี๋ยวนี้นะเขาก็ปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไรปลุกคลิกขาภาพตัวเองไปพอสมควรนะปรับลายรถยนต์ให้มันบางรุ่นก็ออกมาแนวซิ่งๆเอาใจวัยรุ่นเพิ่มลายการผลิตให้รถจะเป็นรถไซส์เล็กลงมานะครับระดับร้านต้นๆเพื่อมาต่อกร ในการแข่งขันกับค่ายรถญี่ปุ่นได้นะฮะก็ฐานเขาก็ยังคงระดับคลาสเขาก็ยังวางตำแหน่งเอาไว้แบบสูงสูงอยู่แต่ก็เรียกว่าจับต้องได้ง่ายขึ้นนะคือปรับกันหมดทั้งเบนทั้งวันววทั้ง b ีเอ็มดหรือโฟล ks วาเก n นนะพวกนี้นี่ เขาจะเพิ่มลายการผลิตมีทั้งรถเล็กรถกลางรถใหญ่แล้วก็งานดีไซน์การออกแบบ <c oughs> รถยนต์ก็ก็เรียกว่าเอาใจวัยรุ่นตามเทรนด์มากขึ้นนะครับไม่ได้ยึดเขาเรียกแหละไม่ได้ยึดแนวคิดขององค์กรเป็นหลักละเขาเรียกทำมาเก็ตติ้งเอา แนวความชอบของตลาดนะยุคนั้นเด็กวัยรุ่นยุคนี้ชอบรถที่มีรูปทรงแบบนี้ก็มาปรับให้มันเข้ากับความต้องการนะครับนี่พอเลืกภาพบอ,อกนะเพราะว่าถ้าเอาแนวความคิดขององคอ์กรเป็นหลักบางทีเขามีคำจำก,กาัดกความรถดูเขาต้องเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะปรับเปลี่ยนยากไนงะมันเหมือนองค์กรโบราณโบราณนะแนวคิดที่รับฟังเหตุผล อย่างเดียวนะมันไม่เปิดกว้างตลาดมันไม่แมสนะครับพอมันมาอยู่ในรูปแบบธุรกิจแบบใหม่มันเอาความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักทำรีเสิร์ชทำวิจัยแบบสอบถามทำรีเซิร์ชมาร์เก็ตติ้งแล้วมาดูในเรื่องของศักยภาพองค์กรมันก็จะได้งานดีไซน์ที่ถูกใจผู้บริโภคมากขึ้น